วันนี้เรามาอัปเดตหน้างานออกแบบที่โครงการ The Gentry กันค่ะ ในส่วนของหน้างานโครงการ The Gentry ตอนนี้เนี่ยก็กำลังขึ้นโครงค่ะกำลังติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ที่ทางทีมดีไซเนอร์ของทาง JARKEN ได้มีการออกแบบออกมา ถัดเข้ามาในห้อง kitchen ค่ะ ข้างหลังเนี่ยก็ได้มีการขึ้นโครงตู้ไม้ขึ้นเรียบร้อยเลย ซึ่งห้อง kitchen หลังนี้เนี่ยก็จะทะลุเชื่อมต่อกับห้อง pantry ด้านหลังค่ะ ขึ้นมาในส่วนของชั้น 2 เนี่ยก็จะเป็นโถง double space อลังการขนาดนี้เนี่ยมีจุดไว้ให้ยืนชมวิวด้วย ส่วนดีไซน์ตอนตกแต่งแล้วจะเป็นยังไง รอชมกันค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 3 ในส่วนของห้องนอน ก็จะมีการตีลายเฟอร์นิเจอร์รอติดตั้งของจริงไปค่ะ บริเวณนี้ค่ะก็จะเป็น walk-in closet ถัดมาก็จะเชื่อมต่อกับตัว master bedroom ซึ่ง master bedroom ห้องนี้เนี่ยพิเศษเลยก็คือเขาจะมีระเบียงเชื่อมต่อออกไป take view ด้านนอกด้วยค่ะ